ครับก็สวัสดีกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมคลิปนี้แอร์ก็จะพาไปหาหลักหน่วยบนเนาะหลังจากที่คลิปที่ผ่านมา ก็ได้หาหลัก10บนเรียบร้อยแล้วเนาะ ได้เด่นอยู่ที่ 3 ตัวเนาะ6 7 9เนาะเอสก็เด่นเน้นให้ไปที่7นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมฟังคำเตือนกันสักนิดนึงนะครับผมแนวทางที่ให้ เป็นเพียงการคำนวณจากสถิติย้อนหลังคาดคะเนความน่าจะเป็นเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นคัดสูตรหวยเด็ด Channel หลัก10บนเรียบร้อยทีนี้มาดูหลักหน่วยกันบ้างเนาะหลักหน่วย <coughs> รีบทำเลยเนาะเดี๋ยวมันจะเสร็จช้านะครับเพราะว่านี่ฝนก็เริ่มตกอีกแล้วนะครับผม เริ่มแรกจากสูตร Y เนาะสูตร Y นี่เคยสูตรเดินยาวเนาะเดินยาวแล้วทีนี้งวดก่อนนู้น หลุดนะเป็นงวดที่91ที่หลุด ไม่ใช่ใช้งานมางวดที่91หลุด นะก่อนหน้านู้นเคยหลุดไปแล้ว30กว่างวด20กว่างวด30งวดคืนหลัง ก็เคยหลุดแล้วทีนี้เขาก็ยาวมา20 30งวดแล้วนี้มาหลุดอีกงวดนี้นะครับผมนะ งวดก่อน นะงวดที่ออก63นะหลุดนะครับนะ หลุดก็คือหลุดเข้าก็คือเข้าเนาะไม่ใช่ว่าจะเอามาโชว์แต่เข้านะ แล้วทีนี้งวดที่ผ่านมา ไอแอดเห็นว่าแหม <coughs> เขา หลุดแค่งวดเดียวเนาะให้เขาแก้ตัวเขาก็แก้ตัวสำเร็จเนาะ8 7นะ7คือหลักหน่วยมี7เข้ามานะครับผมงวดนี้ ตามต่ออีกนะครับผมในเขาเดินต่อแล้วก็คงอีกยาวเหมือนกันกว่าจะหลุดเนาะตามเขาตามที่เคยเป็นนะตามที่เคยเป็นเขาจะเป็นมักจะเป็นอย่างนั้นนะครับผม วิธีทำหมื่นหนึ่งครั้ง10บน2ครั้ง10คอ2 2ครั้งหน่วยคอ2 1ครั้งแล้วก็ร้อยคอ3 2ครั้งบวก5คงที่ได้เท่าไหร่ตาม step มี1 step ที่บวก3ครั้งเดียวแล้วก็นอกนั้นก็ ไล่ไปเลยเนาะ วันนี้นะครับผม นี่นะ หมื่นคือ6เนาะ10บนคือ8 10หน่วยคอ2ก็คือ6กับ0เนาะมันออก7 6 0เนาะแล้วก็ ร้อยคอ3ก็คือ1เนาะออก1 8 0 แล้วทีนี้ เรามาบวกกัน8 2 16 6บวก6ได้2 2บวก2นะ6 2 12 2บวก2ได้4 0ไม่นับ4บวก2ได้6 6บวก5คงที่ ได้1นะได้ตัวเดียวกันกับงวดที่ผ่านมา1 2 2บวก3เนาะได้5นะมันต้องได้ตัวเดียวกันเนาะ5แล้วไล่ไป6 7 8 9 <coughs> อันนี้จะเป็น 7 ตัวเนาะ7ตัว เมื่อก่อนเคยใช้ 8 ตัว ลดลงมา เหลือ 7 ตัว ก็คือตรงนี้แหละที่ลดนี่แหละนี่แหละ เขาดอดมาในงวดนี้นะ นี่ก็ใช้ไป 7 ตัวเหมือนเดิมก่อนเนาะ2 1 2 5 6 7 8 9 สูตรต่อมา สูตร B1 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 วิธีทำ12,000 ครั้ง 10 บน 3 ครั้ง หน่วยล่าง 3 ครั้ง 10 คอ 1 3 ครั้ง 10 คอ 2 1 ครั้ง หน่วยคอ 2 2 ครั้ง ลบ 1 คงที่ แล้วก็ตามสเต็ปนะครับผม งวดที่ผ่านมา ก็มี 7โอ้นี่เข้าต่อเนื่องเลย 3 4 3 7 6 2 12 3 8 24 4บวก 2 ได้ 6 6บวก 8 3 6 18 6บวก 8 ได้ 4 4บวก 9 ได้ 3 3 3 9 4บวก 9 ได้ 3 3บวก 6 ได้ 9 9บวก 0 ก็ได้ 9 9ลบ 1 เหลือ 8 8 9 9บวก 2 ได้ 1 1 2 3 4 5 6 มีสเต็ปเดียวที่บวก 2 เนาะ8 9 1 2 3 4 5 6 ในสูตร B1 สูตรต่อมา BX ใช้รางวัลที่ 1 บวกกันเนาะแสนบวกหมื่นบวกพันบวกร้อยบวก10บวกหน่วยบน บวกด้วยหน่วยคอ4บวก1คงที่ได้เท่าไหร่ตามสเต็ป8ตัวเหมือนกัน งวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่ 52 จะ 53 ได้ไหมเนาะ7เข้าไปในหลักหน่วย 2บวก5ได้ 7 7บวก5ได้ 2 2บวก6 ได้ 8 8บวก1ได้ 9 ก็จะเหมือนกับ งวดนี้เนาะ9บวก2ได้ 1 1บวก2ได้ 3 3แล้ว4 5 6 7 8 ก็จะได้ 9 1 3 4 5 6 7 8 สูตรต่อมาสูตร A3 แสนหนึ่งครั้งพันพันสามครั้งร้อยคอหนึ่งหนึ่งครั้ง10คอ3หน่วยคอ3อย่างละครั้ง แล้วก็10คอ4 1ครั้ง แล้วก็บวก3คงที่ งวดที่ผ่านมา 7 เข้าไปเนาะนี่ในหลักหน่วย 9 3 27 7บวก6ได้ 3 3บวก6ได้ 9 9บวก8ได้ 7 7บวก6ได้ 3 3บวก3ได้ 6ได้ 6 6 7 8 9 0บวก2ได้ 2 2แล้ว3 3บวก2ได้ 5 ก็จะได้ 6 7 8 9 0 2 3 5 สูตรต่อมาสูตร LAAL ใช้หลักร้อยบนบวก110ค2ลบ3คงที่ งวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่เท่าไหร่50เลย50เนาะ งวดนี้6ก็คือร้อยบน6บวก7บวก6วันนี้ได้3เนาะ6บวก3ได้9 9ลบ3ก็จะได้6เนาะ6 7 8 9 0 1บวก2ได้3 3แล้ว4มีจังหวะเดียวเนาะนี่ตรงจังหวะเดียว <coughs> บวก2คงที่6 7 8 9 0 1 3 4 2กับ5นี่ดับเนาะงวดที่ผ่านมาดับ9กับ2ก็อยู่เนาะ วันนี้ดับ2กับ5ก็เอามาจากตรงนี้แหละ1ก่อนถึง3คือ2ยกมา4แล้ว5ยกมา6 7 8 9 0 1 3 4ครบหรือยังครบนะสูตรนี้นะครับสูตรนี้สังเกตให้ดีนะแอดใช้เป็น มาครบ2ตัวบนนะ เมื่อก่อนใช้เป็นครบ3ตัวบนแล้วจะมีถ้าใช้เป็นครบ3ตัวบนเขาจะหลุด2งวด แต่ถ้าเกิดใช้เป็นครบ2ตัวบนนี่ยังไม่หลุดก็คือ20กว่างวดเกือบ30งวด <coughs> เดี๋ยวให้ดูนิดนึงเนาะนี่ ออก2 1เนาะนี่ก็2 1แกไม่ได้มาร์คให้เฉยๆ นะ ออก4 3เนี่ยก็มี4มี3นะ6 3เนี่ยมี6มี3 0 9เนี่ยมี9มี0 0มี9 7 9เนี่ยมี7มี9 0 0ก็อันนี้มันเบิ้ลเนาะ ก็มี0เนี่ยแหละ7 7เนี่ยก็มี7เนี่ยมันเบิ้ลนะ9 4เนี่ยก็มี9มี4นี่สังเกตเห็นว่ามันจะมี8 9 4เนี่ย คือมันจะออก เป็น3ครบ3ตัวบนได้เลยนะ แต่เขาหลุด2งวดนะถ้าเกิดเป็น3ตัวบน แล้วก็เนี่ย5 6 3เนี่ยเห็นไหม5 6 3 6 8 7เนี่ยก็6 7 8เนี่ยเป็นตัวสลับกันนี่ งวดนี้เนี่ยเห็นนะ6 7 8 9 0 1 3 4นะเป็นมาครบ2ตัวบนแอดใช้สูตรนี้นะถ้าเป็นครบ2ตัวบนยังไม่สะดุดนะ ก็คือยาวเลยยาวเลยนี่นะ ยาวเลยอันนี้แหละที่แอดออกมาทำงวดก่อนนู่นที่เอาไปตัดนะที่ว่าเด่นบนกับ2ตัวบนมันไม่ตรงกันแอดก็เลยเอาตัวนี้ กับอีกสูตรหนึ่ง ไปชนกันแล้วก็ทำเป็นเอาไปตัดนะ นี่แหละถ้าเกิดมาบางครั้งบางทีอาจจะมี3ตัวบนนั้นนี่นะ แต่ถ้าเกิด3ตัวบนเราไม่ต้องหวังมากเกินไปก็เอา2ตัวบนเพื่อเขาเดินต่ออีกมันก็จะมี2ตัวบนอยู่ในนี้นะ ถ้ามี2ตัวบนอยู่ในนี้ก็แสดงว่า2กับ5นี่ดับ10ดับหน่วยเลยนะครับผมครบเนาะครบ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  แล้วทีนี้ก็เอามา จับคู่ เอายังไม่จับคู่ดิเอามาเรียงกันก่อน <coughs> ค่อยจับคู่เนาะ ลายไหม นี่นะครับ หน่วยบน 5 สูตรงวดประจำวันที่ 16 เดือน 4 68 ไฮไลท์หน้าหลังนี่ก็คือยาวนะไฮไลท์ข้างหลังนี้ยังสูตร Y นั่นแหละยังสูตร Y ก็คือยาวมาทีนี้หลุดนะหลุดแล้วทีนี้ก็มาเดินต่อเริ่มเดินต่อแต่นี้อันไหนที่เดินต่อ แต่อันนี้ A3 มันก็เดินยาวเหมือนกัน แต่ไม่ยาวเท่าพวกนี้ก็เลยไฮไลท์ข้างหลังนะ อันไหนที่เคยชนกันแล้วก็จะไฮไลท์หน้าหลังแบบนี้นะครับผม เหมือนเดิมนะครับ0ถึง9แทนค่าหลักหน่วยบนเอาไว้ก่อน0ถึง9จะมีตัวไหนชนที่กี่สูตรเอามาวางไว้ข้างล่าง0ชน2สูตร1 2อันนี้ไม่มีเนาะ1 4สูตร2 3สูตร3 4สูตร4 3สูตร5 4สูตร6 5สูตร7 4สูตร8 5สูตร9 5สูตร ก็จะเห็นได้ว่าชนครบ5สูตรนี้จะมี ครบ5สูตรนะก็จะมี6 <coughs> 8แล้วก็9แกก็อยากจะรู้ว่า6 8 9นี้ตัวไหนมันเด่นกว่าเพื่อน ก็เลยเอาเลขดับที่มันมีอยู่ ในสูตรนี่แหละต่างๆที่ได้ทำนั่นแหละ เอามาดับมันก็มาดับอยู่ที่0 2 3 4 5 7จุด1จุดคือดับ1สูตรแอดไม่ได้เอาชุดใหญ่มา อย่างที่แอดบอกเอาแต่พวกนี้เนาะ มันก็เลย6 8 9มันก็ยังอยู่มันไม่ติดดับแอดก็เลยให้6 8 9นี่นะ ไป3ตัว เดี๋ยวค่อยเอาเลขเด่นแล้วก็จับคู่แล้วค่อยเอาแต้มมาตัดกันละกันเนาะ1ตรงนี้แอดให้รองเด่นเพราะ1ชน4สูตร ไม่ติดดับนะ3 4 7ไม่ใช่3นี่แหละใน3 3 5 7นะติดดับอย่างละสูตรมันหลายตัวแล้วไหนๆต้องตัดเนาะไม่แน่นะถ้าเกิดใครชอบหลักหน่วยที่เป็น3เป็น5เป็น7ก็สามารถใช้ได้เนาะ <coughs> 7นี่มันก็สามารถออกซ้ำได้ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับผมอันนี้ทำตามสูตรเพียงเท่านั้นเนาะถ้าจะเอาหมดมันก็เยอะนะครับผม ครั้งนี้ทั้งนั้นจะตัดถูกตัวไหมเนาะ6 8 9ให้เป็นเด่น3ตัวก่อน รองเด่นก็คือ1เนาะรองเด่นคือ1ก็คือตรงนี้มันไม่ติดดับ ชน4สูตรใกล้เคียง5ทีนี้ก็เอามาจับคู่กัน6 7 9นะในหลัก10บนเนาะ จับคู่กันก็จะได้ดังนี้นะครับผมนี่นะหลัก10 6 7 9หลักหน่วย6 8 9รองเด่นก็คือจะเป็น1เนาะจับคู่กันก็จะได้3 4 12คู่ชุด <coughs> โอ้ยไอ6 6 6 8 6 9 6 1เนี่ย6 6 6 8 6 9 6 1เนาะแล้วก็7 6 7 8 7 9 7 1 9 6 9 8 9 9 9 1 12คู่ชุด เอาแต้มมาชนแต้มก็คือเอามาจากเด่นบนชนแต้มรวมนั่นแหละ2 4 9 0 7อ้าว0ได้ยังไง8 7 <laughs> โทษทีโอ้ตาย2 4 9 8 7 หรือมันจะมาแต้ม0ลอย66 2แต้มแอด mark ไว้แล้วเนาะ mark ไว้แล้วกันลืมกันลืม66 2แต้มมี68 4แต้ม69 5แต้มไม่มี61 7แต้มมี76 3แต้มไม่มี78 5แต้มไม่มี79 6แต้มไม่มี71 8แต้มนะมี96 69ไม่มีแต้ม5 98 7แต้มมี99 8แต้มมี91 0แต้มไม่มี ไม่มีไม่มีแต่ถ้าเกิดทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะ สมมุติว่าแต้มมันไม่มาเผื่อชุดมันมาเราก็ต้องมองอย่างนี้ด้วยเนาะใครชอบชุดไหนมันก็ไม่เยอะเนาะเพราะว่า อาจจะไม่ชอบ <coughs> ทุกตัวหรอก อาจจะชอบตัวใดตัวหนึ่งก็สามารถเลือกใช้ได้เนาะเผื่อบางครั้งบางทีไม่รู้ว่าอันไหนมันจะเข้าจะหลุด เผื่อเรามาห่วงแต้มเกินไป เผื่อชุดมันเข้าเนี่ยเราก็จะพลาดโอกาสครับเนาะถ้าชอบก็จัดได้เลยนะครับผมแล้วทีนี้ถ้าเกิดเอามาชน อันนี้มันชนแต้มแล้วเนาะ66 68 61 71 98 99เนี่ย1 2 3 4 5 6คู่ชุด จาก3 4 12ก็ครึ่งต่อครึ่งเนาะ ชนแต้มครึ่งไม่ชนแต้มครึ่ง แล้วทีนี้ <coughs> ถ้าเกิดเอามาชนกับตรง เด่นบนชนแต้มรวมเนาะนี่ เด่นบนชนแต้มรวมที่ได้ทำก่อนหน้านี้เนาะนี่แต้ม2 4 9 7 8เลขเด่น5กับ7เด่นสุด รองเด่น4กับ6เรามาชนกัน57 59 54 52 53อันนี้ไม่มี5เลย <coughs> ไม่มี5เลย7นะก็จะมี75 77 72 70 71 75 77 72 70 71มี71เมื่อสักครู่นี้อันนี้เป็นไปกลับมีเป็นไปกลับเนาะ <coughs> แต่อันนี้เป็นตรงแล้ว71ทีนี้4 48 40 45 43 44ไม่มี4เลยเนาะไม่มี4นะ6 6 6 6 8 6 3 6 1 6 2 6 6 6 8 6 3 6 1 6 2ก็จะมี66 68 63 61 62ไม่มีก็จะมี3คู่ชุดที่เป็น6 6 6 6 8 6 1 12คู่ชุดชนเด่นบนชนแต้มรวมเด่นบนชนแต้มรวมนี้เท่าไหร่ล่ะ4 5 20คู่ชุด20คู่ชุดชน12คู่ชุดที่ชนกัน4คู่ชุด66 68 61 71นะ66 68 61และ71อันนี้ มันไปชนกันกับ2ตัวบนตรงนะ66 68 61 71 66 68 61 71 <coughs> แล้วทีนี้นะครับทีนี้ ถ้าเกิดว่าเนาะนี่ เราจะเพิ่งมองข้ามตัวนี้ไปในจะตัดแล้วก็ตัดอีกสักนิดนึงเนาะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาเขาก็เดินเนาะ สองตัวบนตรงสองไม่ใช่ตรงดิ สองตัวบนล่างไปกลับนี่สองตัวบนล่างไปกลับงวดที่ผ่านมานี่นะมี87เข้าบน63เข้าล่างใช่ไหม แล้วทีนี้อันนี้ชุดล่าง แอดได้ชนไปให้แล้วเนาะ ลองเอามาชนกับชุดบนกันบ้างนะอันนี้2ตัวบนตรง อันนี้เป็นคู่ชุดบนล่างนะถ้าสมมติว่ามาบนนะจะมีคู่ชุดไหนที่ตรงกันบ้างกับ2ตัวบนตรง 66 68 69 61 66 68 69 61ที่ชนกันนะเอาที่ชนกันก่อน อันแต้มค่อยว่ากันนะอันแต้มค่อยว่ากัน66 68 69 61 62ไม่มีเนาะ นี่76 78 79 71 76 78 79 71 8คู่ชุดแล้วที่ชนกันเนาะ72ไม่มี96 98 99 91 96นี่96อันนี้เนาะอันนี้69นี่ละลืมแล้ว98 99 91 98มีไหมนี่ล่ะ98ไม่มีเนาะเพราะว่าไอ้891มันอยู่ด้วยกันเนาะ มันก็เลยไม่มี98 99 91อยู่นี่นะไม่มีเพราะฉะนั้นชนกันที่8คู่ชุด66 68 69 61 76 78 79 71ที่ชนกันนะ แล้วทีนี้ <coughs> พอมาชนกัน ก็แสดงว่า98กับ99นี้ไม่มีเนาะไม่มี แล้วทีนี้ ไอที่แอดได้ mark ไว้นี่มันก็คือมันชนแต้มแล้วเนาะก็แสดงว่า ชนกันอยู่ที่66 68 61และ71นะ นี่66 68 61 71ที่ชนกันนะ66 68 61 71ที่ชนกัน4คู่ชุด4คู่ชุด นะที่ชนกันกับตรงนี้เลย นะครับผมนะ <coughs> นะถ้าชอบก็นำไปใช้นะครับผม ถ้าใครยังไม่ได้ดูเนาะชุดเต็มของเขาเนาะใน 2 ตัวบนล่างแอดได้ลงไว้คลิปแรกนะลองย้อนไปดูนะแล้วก็แอดได้ชนกับเลขล่างไว้ให้แล้วชนแต้มไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะแต่ทีนี้ไอ้8คู่ชุดนี้คือชนกับ2ตัวบนตรงนะแต่ทีนี้ไอ้ที่แอดไม่ได้จุดไว้ทั้งหมด ไฮไลท์ไว้อยู่แต่ไม่ได้จุดทั้งหมดก็หมายความว่า มันไม่ได้ชนแต้มนะ เพราะอันนี้76มันชนกัน69ชนกันแต่มันไม่ชนแต้มนะเพราะฉะนั้นเราจะตัดแล้วเราเอาเฉพาะที่ชนแต้มเพราะว่าในถ้าเกิดเราจะตัดต้องเอาที่ชนแต้มไว้ อยู่ <coughs> แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นก็จะเหลือ4คู่ชุด นะครับผมนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะถ้าชอบคู่ไหนชุดไหน ก็ตามสะดวกก็แล้วกันอันนี้แอดตัดไว้ให้ชนไว้ให้ก็จะมี4คู่ชุด 66 68 61 และ 71แต่ถ้าเกิดจะเอาแบบที่แบบเมื่อวานเนาะ <coughs> ไม่ใช่เมื่อวาน <coughs> คลิปที่แล้วสิ คลิปที่แล้ว ที่เป็นเลขเด่นเนาะนี่เลขเด่น เด่นสุด5กับ7ชน4สูตรรองเด่น4กับ6 5 7 4 6 5 7 4 6เนี่ยมันก็ครบพอดีเลย ติด6ก็เป็น6 6 6 8 6 1ติด7ก็7 1ชุดเดียว แล้วทีนี้เด่นสุด5กับ7 5กับ7รอง4กับ6แต่ถ้าเกิดจะคิดว่าเป็นเด่นเลยนี่มีชุดเดียวเลยนะ ชุดเดียวเลย <coughs> ก็คือ 7 1นี่เลยที่ ชนกับ7นะ5 7ชน4สูตรเด่นสุด4 6รองเด่น นะชน3สูตร แล้วในนี้มันไม่มี5ไง6เนี่ยมันเป็นอยู่ในรองเด่นแต่ก็ไม่แน่ มันจะมาที่รองหรือมาที่เด่นแอดทำไว้ก็เผื่อว่าเราจะได้รู้เนาะว่ามาเด่นหรือมารองแต่ถ้ามาเด่นก็มีชุดเดียวเลย7 1นะครับผมตัดให้ในคลิปนี้เลยนะ ชุดเดียว นะครับผมชอบก็นำไปใช้นะครับผมไม่ชอบก็มองข้ามผ่านไป คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณที่แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ